ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับก็สำหรับชาวเกม Euro Truck Simulator 2 ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเรา อัพเป็นเวอร์ชัน1.40 แล้วเนี่ยก็ไม่มี map เล่นเลยนะฮะช่วงนี้ก็ผมก็ไปเจออยู่ map หนึ่งนะฮะตอนนี้รถผมขับบนน้ำได้ด้วยนะฮะ ดู ปัง <laughs> บ้าไปแล้วนะครับรถ <laughs> ขับบนน้ำได้ครับไม่จมครับสุดยอดมากมันเป็น mod นะครับมันเลยไม่จม <laughs> โอเคนะครับก็มันเป็น map สำหรับ map extreme นะ extreme หน่อยนะครับเดี๋ยวผมบินดูพาบินดูนะครับ ก็เป็น map แบบว่าหลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับในเวอร์ชั่นเก่าๆนะฮะ สำหรับหลายๆท่านนะครับมันจะเป็นสะพานอย่างนี้เนาะ map สะพานอย่างนี้นะครับเป็น ผู้ทำ map เนี่ยเขาเป็นน่าจะประเทศบราซิลหรือเปล่านะฮะโอเคเนาะ ก็เป็น map สำหรับเวอร์ชัน1.40 โดยเฉพาะเลยนะครับก็สำหรับใครที่อัพแล้วไม่มี map เล่นนะฮะก็นะฮะวันนี้ผมจะสอนลงแล้วก็โกงตังและเลเวลด้วยนะครับโอ้ตังตอนนี้มี300ล้านนะครับโอ้เป็นชีวิตจริงก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนอนสบายแล้ว <laughs> ไม่ได้ตายนะฮะก็สบายครับไม่ต้องทำงานแล้วนะครับมี300กว่าล้านเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็วิธีการนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับเนาะ เอาละครับนะฮะวิธีดาวน์โหลดนะครับคุณผู้ชมนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใต้ description มีอยู่2ลิงก์ด้วยกันนะครับก็ จะเป็นลิงก์แรกนะครับจะเป็นตัว map นะฮะ ก็มันขนาดเล็กมาก12 เมกเองนะฮะ12 เมก ดาวน์โหลดไปนะครับเป็น .scs นะครับผม มีอะไรเด้งมาก็ปิดไปนะครับกดอีกรอบหนึ่ง โอเคทีนี้ก็รอให้มันเด้งข้างล่างตรงนี้นะฮะ โอเคอีกอันหนึ่งจะเป็นComplete อะไร DLC อันนี้น่าจะโหลดด้วยเพราะว่าผมไม่มี DLC เนาะก็ผมก็หมายถึง DLC map อ่ะน่าจะใช่นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ดาวน์โหลดทั้งสองเลยนะครับลองดูนะฮะทีนี้ก็รอให้มันเสร็จนะฮะตอนนี้ map ตัว map นั้นเสร็จไปแล้วนะฮะ ตอนนี้รอ DLC ครับ รอสักครู่นะฮะ อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมนะครับ ก็พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็แสดงในโฟลเดอร์ครับผม จะเป็น .scs ทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ทีนี้นะฮะ ก็คุณผู้ชมก็ปิดเบราว์เซอร์ออกไปแล้วครับ ไฟล์ของคุณผู้ชมจะไม่เป็นหนังสือนะครับสามเล่มอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเป็น ตัวสีขาวๆนะครับ ไฟล์สีขาวๆเพราะว่าอันนี้ผมใช้WinRLab มันก็เลยขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ ไปตรง Document นะฮะ แล้วก็ไปตรง Euro Truck ครับ ไปตรง Mod ครับ ทีนี้ลากใส่เลยครับผม ทั้ง 2 ตัวเลย Move to Mod ครับผม ลองดูฮะ จะได้หรือเปล่านะครับ เข้าเกมฮะเอามีอัปเดตอีก อัปเดตอะไรอะ อัปเดตตลอดเลย อ่ะกว่าจะอัปเดตเสร็จนะฮะ <laughs> ก็ กดเล่นเลย โอ้โห นานมาก อ่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> เกมเป็นเวอร์ชันนะฮะ 1.40 นะครับ .0.96 โอ้โห .96 จะอัพไปไหนฮะ ไปอัพเรื่อยๆ <laughs> พี่แกเล่นอัพเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้สร้างโปรไฟล์ใหม่ครับคุณผู้ชม ใช้โปรไฟล์เดิมไม่ได้นะครับ ต้องสร้างใหม่นะครับ ก็ ผม new profile ครับผม แล้วก็ กดสร้างเป็น อ่ะ ทีนี้อย่าเพิ่งสร้างครับ ไปตรง Mod Manager ก่อน ทีนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ เราก็ ติ๊กทั้ง2อันเลยนะฮะ เอา DLC ก่อนก็ได้ ก็เอา map อันนี้คือผมไม่มี DLC map นะ ผมก็เลยติ๊กนะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะสร้างนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ Play Model นะฮะ ตรงนี้ก็อย่าเลือกเป็นยุโรปนะฮะ เลือกเป็นตัวนี้นะฮะ ROTA นะฮะ กดสร้างเลย อันนี้กด skip ไปก็ได้นะครับ มาดูว่าจะเด้งหรือเปล่า จะได้หรือจะเด้งนะฮะ ได้เฉยเลยคุณผู้ชม เอาเมืองที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า แมปมันค่อนข้างที่จะ <laughs> สุดติ่งนิดนึงนะฮะ สุดติ่งนะฮะ โอเคเนาะ อันนี้ torrent ผมกด no ฮะ มาดูว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้ เฮ้ย ว้าว 1.4 ด้วย สวยมาก ทีนี้นะครับ คุณผู้ชมอย่าพึ่ง ถ้าคุณผู้ชมจะโกงนะฮะ เลเวล แล้วก็ตังนะครับ ใน สำหรับเวลาเราซื้อรถอะไรต่างๆ มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ อยากเล่นรถคันอื่น โอเคเนาะ ก็ สำหรับท่านที่ติดตามผมก็จะรู้นะครับ ว่าวิธีโกงทำยังไงนะฮะ ก็กดออกไปนะครับ Change Profile ครับผม แล้วก็ เอาตัวโกงตังและเลเวลเข้ามาก่อนนะฮะ ช้านิดนึงนะครับ อัปเดตยิ่งอัปเดตยิ่งช้า ตัวโกงตังและเลเวลเนี่ยมันจะชื่อว่า ตัวไหนวะลืมละ <laughs> นี่ Pro Mod นะฮะ Pro Mod No Damage นะครับ แล้วก็ Unlimited นะครับ Money XP นะฮะ กด ให้มันขึ้นสีเขียวแล้วก็กดเข้าเกมเลยนะครับ กดเพิ่มมอดเข้าไปแล้วกดเข้าเกมนะฮะ รอสักครู่นะฮะคุณผู้ชมรอสักครู่เนาะ โอเคนะครับทีนี้คุณผู้ชมก็ขับนะฮะไปส่งได้เลยนะครับ ขับไปเลยตามทางเลยนะฮะ เนี่ยฮะขับไปส่งได้เลยนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ ขี้เกียจรอนะฮะก็ถ้าคุณผู้ชมบินไม่ได้นะครับ ใครที่ไม่เคยทำ บินเนี่ยนะครับทำแบบไฟล์เนี่ยแล้วก็เวลาบินเนี่ยก็ขับมาก็ได้นะครับโอ้โหทาง <laughs> อันนี้มันทาง extreme มากเลยนะคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดแห่ง map นะฮะ เดี๋ยวผมพาบินดูแล้วกันนะครับก็โอเคเนาะ ก็ขับมานะครับแล้วก็2รอบก็ได้นะฮะ ขับ2รอบนะครับเพื่อจะให้กาลาดมันปลดนะฮะ เนาะโอเคตอนนี้มันปลดละ ดูเหมือนว่าเวอร์ชั่นนี้มันแบบดีนะมันเวลาเราปิดเสียงเพลงไว้มันก็ปิดเสียงเพลงไว้ให้เราตลอดเลยดีเหมือนกัน อ่ะ quit job อีกรอบหนึ่งฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับ เราจะยังกดไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีกาลาดนะครับไม่มีกาลาดยังไม่มีรถนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องโกงเพราะว่านั่นแหละเลเวลมันช้าอะไรประมาณนั้นเนาะผมก็ เพื่อความสะดวกนะครับมันก็โกงเราโกงมันดีกว่าไง หลายๆท่านบอกเอ๊ะทำไมต้องโกง <laughs> โอ้โหรอบนี้ไกลมากคุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็พาบินดูเลยแล้วกันนะครับ ผมจะบินไปตามทางนะความจริงผมบินลัดไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อคือข้ามตรงนี้เอา ผมนึกว่าให้มาตามทางอย่างนี้ โอ้โหคุณผู้ชมถ้ามีสะพานโหดๆอย่างนี้ <laughs> โหดมากโหดมาก มันเป็นแมปของบราซิลนะครับแชร์กันนะครับเอามาแชร์กัน ความสูงนี่ระดับเมฆเลยนะฮะระดับเมฆ หรือเปล่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ พี่ทำแมปยังไงของพี่เนี่ย สุดยอดมากเลย ผมออกนอกเส้นทางเหรอ เฮ้ยมีรถ NPC วิ่งด้วยคุณผู้ชม อ๋อ พี่แกวิ่งเอา โอ้ท่าทางน่าจะคงจะนี่น่าดูเนาะ ยากน่าดูเลยเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย extreme มาก นี่เลย มีแบบ prop แบบ พวกคนงานก่อสร้างอะไรก็มีเหมือน map ทั่วไปเลยเนาะ แล้ว prop รถเสียนี่ เฮ้ย วิ่งทะลุได้ไง แต่รถ NPC มันทะลุได้นะคุณผู้ชม แต่รถเราอ่ะไม่ทะลุนะ ลองดูก็ได้นะ <laughs> น่าจะติดแงกตรงนั้นแหละนะครับ ชื่อเมืองอะไรเนี่ย ทีเล็กเหรอ ชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลยฮะ ชื่อเมืองนี้ ก็โอ้โห กว่าจะขับมาถึงนี่น่าจะนานพอสมควรนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมขับมาก็ นานแหละนะครับ น่าจะนานมากนะฮะ เผลอๆก็อาจจะไม่ถึงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาไว้ขับเล่นนะแมปอย่างนี้นะ ฮะ อ่ะทีนี้นะครับก็ skin ตรงนี้มันจะปลดให้นะครับ ถ้าเราใช้ตัวโกงนะครับ หรือนะครับถ้าใครเผลอไปกดออกก็เข้าไปตรงนี้นะครับ skin ด้านข้างตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้อัพตามผมนะฮะอย่างนี้นะครับ ระยะทางนี่ตามใจนะครับ อันนี้ 2อันนี้ต้องอัพ cargo เนี่ยที่มีคำว่า cargo นี่ต้องอัพเพราะว่า บางครั้งเราใส่ mod พ่วงอะไรเข้าไปมันต้องใช้ตรงนี้ด้วยนะฮะโอเคเนาะ กด apply ไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูการตั้งค่าเกมนิดนึงนะครับ ตั้งค่าเกมก็ จะมี gameplay นะฮะ gameplay แล้วก็มี ทั้ง Speed Limited นะฮะ จำกัดความเร็วนั่นเองนะฮะนี่เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่า truck นะฮะไม่ใช่ trunk ดิ truck นะฮะ truck setting นะฮะต้องออกสำเนียงให้ถูกด้วยนะครับ <laughs> truck setting นะฮะแล้วก็มันจะมีคำว่า truck speed limited นะฮะให้ติ๊กเอาออกนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ออกรถเราก็จะวิ่งไม่ ยังไงล่ะวิ่งได้ไม่เกิน 90 นะฮะแต่ว่า map อย่างนี้ก็อย่าไปเกิน 90 เลยนะ <laughs> โอเคที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ไป ตั้งค่าตรงไหนอีกนะ ไปอัพ garage เพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้อรถก่อนนะฮะ โอเคซื้อรถก่อนเนาะ ซื้อรถครับ ซื้อไปเลย ไม่ต้องเรื่องมากนะครับ ก็ผมขอซื้อไปก่อนนะครับ ซื้อรถเสร็จก็ อัพ garage เลยนะคุณผู้ชมนะครับ เอ้ยทำไมรถมันขับฝั่งนี้ เป็นขับฝั่ง ไปฝั่งขวาเหรอ ขับแถวบ้านเหมือนบ้านเราเลยขับฝั่งขวา อ่ะทีนี้อัพ skin นะเอ้ยไม่ใช่อัพ skin ดิ อัพ garage ครับ เพราะว่า โอ้ไก่มันขันเวลาเดิมนะครับ ก็ทำใจหน่อย เวลาเราไม่อัพเนี่ยบางครั้งเราซื้อรถเพิ่มเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เวลาเราลง mod รถเนี่ยนะครับ เราแบบลืมขายรถเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันก็จะไม่มีช่องว่าง มันจะมีช่องเดียวเนี่ย มันจะใส่ได้น้อยนะครับ แนะนำให้อัพไปเยอะๆเลยนะครับ แต่ก็เราก็เล่นทีละคันนั่นแหละ mod เนาะ สำหรับสาย mod ก็สมควรที่จะอัพนะฮะ garage เนาะ อ่ะทีนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ คุณผู้ชมเนาะหมดหรือยังน่าจะหมดละนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมก็รับงานได้เลยนะครับ เนาะรอคุณผู้ชมก็รับงานจาก รถโฟล์คลิฟต์ตรงนี้ได้นะครับมาดู map สักนิดนึงนะฮะ แต่ละเส้นทางคือ extreme มากโอ้ยขออภัยด้วยคุณผู้ชมนะฮะแต่ละเส้นทางก็คือ extreme มากเนี่ยดู ครับ งูครับผม map นี้ map งู <laughs> ผมตั้งชื่อว่า map งูแล้วกัน <laughs> โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ลองไปเล่นนะฮะไปเล่นดูนะครับอันนี้ผมเคยสอนลงไปละตอนเวอร์ชัน 1.37 นะฮะสอนลงตอนเวอร์ชัน 1.37 ตอนนั้นมันไม่กว้างขนาดนี้หรือเปล่านะน่าจะไม่กว้างขนาดนี้ ตอนนั้นมีอยู่ไม่กี่เมืองเองนะครับตอนนี้ก็ทางคนที่ทำ mod เขาเอาเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ โอเคเลยนะครับก็เส้นทางก็ extreme นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่า ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับใน การทำคลิปต่างๆของผมนะฮะก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับก็บางครั้งก็ไม่รู้นะครับสิ่งที่ไม่รู้ก็นั่นแหละต้องขออภัยด้วยนะครับก็ขออภัยเสียงรบกวน รอบข้างด้วยนะครับเอาครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แวบ ตกน้ำไปเลยครับคุณผู้ชม <laughs> damage ไม่ขึ้นด้วยเพราะว่า ใส่ mod no damage ไปโอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายครับ